ค่ะก็ วันนี้อยากจะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของวารสารเมืองโบราณโดยเฉพาะ วารสารฉบับใหม่เนี่ยนะคะปีที่ สี่สิบหก ฉบับที่หนึ่งเนี่ยต้องถือว่า เป็นฉบับล่าสุดซึ่งเรามีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบรูปเล่มนะคะรูปเล่มอาจจะขนาดเท่าเดิมแต่ดีไซน์เราจะเห็นว่า สำหรับเล่มนี้ก็จะสะอาดตามากขึ้นรวมทั้งเนื้อหาภายในเล่มของเราเองเนี่ยก็มีการเพิ่มเติมให้มันเหมาะกับยุคสมัยมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เรากำลังเปิดคอลัมน์ใหม่โดยเฉพาะคอลัมน์สุวรรณภูมินะคะซึ่งเป็นคอลัมน์ที่แน่นอนว่าเรื่องสุวรรณภูมิแม้จะมีการพูดกันมาอย่างยาวนานเนี่ยแต่วันนี้เนี่ยเราพบว่าข้อมูลใหม่ๆที่ จะสนับสนุนเรื่องราวของความเป็นแผ่นดินสุวรรณภูมิในบ้านเราเนี่ยมันเยอะมากขึ้นนะคะซึ่งผู้เขียนเองก็ตามเนี่ยนะคะก็ก็จะคือคุณหมอบัญชาพงษ์พาณิชย์นะคะที่มาจับเรื่องเกี่ยวกับหลักฐานทางด้านโบราณคดีนะคะมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเห็นข้อมูลใหม่ๆมากขึ้น ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ ก็ยังมีคอลัมน์ที่เราเรียกว่าเป็นคอลัมน์โดยนักเขียนรุ่นใหม่เลยนะคะก็คือคุณอภาภิรัตน์วลิโพดมเนี่ยนะคะ ซึ่งเธอก็จะให้ประเด็นในการมองสังคมนะคะในเชิงมนุษยวิทยาปรากฏการณ์ทางสังคมเหตุการณ์ทางสังคมนะคะ โดยเฉพาะในคอลัมน์เรื่องหลายเหลี่ยมหลากมุมนะคะซึ่งเล่มนี้เองเนี่ยเธอก็จะพูดถึงเรื่องของไฟป่าที่ออสเตรเลียนะคะซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์สำคัญและอาจจะบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ หายนะของโลกซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเราก็คงจะเริ่มเห็นแล้วนะวันนี้นะคะว่าจากไฟป่ามันก็เริ่มคืบคลานมาสู่เรื่องอื่นๆของโลกร้ายต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะคะรวมไปถึงคอลัมน์ข้างหลังภาพซึ่งเราได้ปรับเปลี่ยนจาก คอนเซปต์เดิมเนี่ยนะคะมามาสู่เราต้องการที่จะให้คนในท้องถิ่นเองเนี่ยเป็นคนที่บอกเล่านะคะอันนี้ก็อยากเชิญชวนให้คนในท้องถิ่นเองเนี่ยนะคะที่สะสมภาพแล้วก็สามารถที่จะรวบรวมบอกเล่าเรื่องราวต่างๆในภาพเกี่ยวกับท้องถิ่นตัวเองเนี่ยสามารถส่งเข้ามาได้นะคะส่วนฉบับนี้เนี่ยแน่นอนนะคะเรื่องที่สำคัญเลยสำหรับเล่มนี้ก็คือเรื่องของเขาสามแก้วนะคะ ซึ่งอยู่ในจังหวัดชุมพร หากใครเนี่ยนะคะเอ่อมีโอกาสไปที่เขาแห่งนี้เนี่ยเราจะคิดว่ามันเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญเลยเพราะว่าเราจะค้นพบลูกปัดจำนวนมากนะคะรวมถึงหลักฐานโบราณคดีอื่นๆเนี่ยที่สะท้อนให้เห็นถึงว่าเขาแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่บนเส้นทางข้ามคาบสมุทรระหว่างโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกนะคะและเป็นแหล่งที่มีการผลิต เป็นขนาดอุตสาหกรรมนะคะในการทำลูกปัดเนี่ยนะคะแล้วก็เรายังได้พบหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงการเดินทางของคนที่มาจากถิ่นอื่นๆที่เข้ามาอยู่ณที่นี้ด้วยนะคะเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างต้องบอกว่าเขาสามแก้วเนี่ยนอกจาก หลักฐานทางโบราณคดีที่น่าตื่นตาตื่นใจแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นต้องบอกว่าเป็นจุดสำคัญนะคะที่ เราจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสุวรรณภูมิได้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะเราจะเห็นเลยนะคะว่า แม้แต่ภาพเขียนมันตกเนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้ความพยายามมากสำหรับผู้เขียนนะคะที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ สภาพภูมิวัฒนธรรมของตัวเขาสามแก้วนะคะแล้วก็ในในเล่มก็ยังมีหน้าสีที่ให้เห็นถึงลูกปัดนานาชนิดนะคะที่ที่มีการค้นพบนะคะในในเขาสามแก้วนะคะนอกนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องราวต่างๆก็ยังอุดมไปด้วย ข้อมูลนะคะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อเส้นทางนะคะเส้นทางข้ามคาบสมุทรนะคะที่อาจารย์ศรีศักดิ์ได้ได้ได้เขียนขึ้นนะคะ มาหลายเล่มแล้วนะคะก็จะทำให้เห็น จากตัวตรงนี้นะคะเห็นการเชื่อมโยงมากขึ้นหรือว่าของคุณวลัยลักษณ์ที่พูดถึง คอคอดกระซึ่งเป็นจุดที่โลกจากอ่าวเบงกอลกับทะเลจีนใต้มาพบกันนะคะนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของลำน้ำท่าตะเภาซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ใหญ่ของเล่มนี้เลยนะคะเพราะว่า เราจะเล่าถึงวิถีชีวิตของสองฝั่งคลองท่าตะเภารวมไปถึงหลักฐานตำนานนะคะ ต่างๆไปจนถึงเมืองกระบุรีเลยนะคะก็คือเมืองระนองซึ่งอยู่บนเส้นทางข้ามคาบสมุทรซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าคนชุมพรนะคะขาดวารสารเล่มนี้เนี่ยคุณอาจจะ แบบเสียดายอย่างยิ่งนะคะเพราะจริงๆแล้วต้องบอกว่าหนังสือเราเนี่ยอาจจะไม่ได้วางแผง ตามร้านนะคะแต่ว่าคุณต้องสั่ง ค่ะ